สถานีบ้านโป่งสารฉลาจะอถือด้านซ้ายของขบวนรถตรวจและมั่นระวังการไหลของน้ำที่ตกจากขบวนรถและตรวจตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยต่อ เร็วใหม่มากนะครับเพิ่งจะทำวาระมา